Bentley Bentayga Hybrid 2021 มากับสี Onyx Black เขาให้คอนเซปต์ว่าเป็นการถอด DNA มาจาก Bentley Continental GT เอาความสปอร์ตมาผสมกับความ luxury ความหรูหราของ Bentley Bentayga ได้อย่างลงตัวมาก ๆ คันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทยที่ได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเต็มคันทั้งภายนอกภายในจริง ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเบมชายคลับนะครับ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะฮะ ได้อยู่กับรถซึ่งเป็นคันล่าสุด หรือเป็นรถคันแรก ๆ ที่เข้ามาในเมืองไทยเลยนะครับ กับคันนี้นะครับ Bentley Bentayga Hybrid 2021 วันนี้ก็เข้ามาติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro กับทางชายคลับเต็มคันเลย แต่ก่อนจะพาชมฟิล์มใสกันรอยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ข้อมูลเบื้องต้นกับรถคันนี้ก่อนนะครับ Bentley Bentayga เนี่ยเป็นรถ Luxury SUV คันแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กับ Bentley Bentayga ที่เป็น Generation ล่าสุด Facelift นะครับ ปี 2021 Bentley Bentayga คันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์ Turbocharged 3,000 cc V6 นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 433 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรนะครับ สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 ได้เพียงแค่ 5.5 วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดของเจ้า Bentley Bentayga 2021 คันนี้อยู่ที่ 254 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆ ได้ถึง 50 กิโลเมตรเลยนะครับ Full Range ของเขาเนี่ยถ้าผสมกันระหว่างเครื่องยนต์น้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 747 กิโลเมตร เรียกได้ว่าจากกรุงเทพนี่เกือบจะถึงเชียงใหม่อยู่แล้วนะฮะ คันนี้นะครับเขาให้คอนเซปต์ว่าเป็นการถอด DNA มาจาก Bentley Continental GT กันเลยนะครับ เอาความสปอร์ตของตัว Bentley Continental GT เนี่ยมาผสมกับความ Luxury ความหรูหราของ Bentley Bentayga ได้อย่างลงตัวมากๆ จุดแรกเลยก็คือไฟหน้านะครับ ถ้าเรามองกันดีๆเนี่ยเทียบกับ Bentley Continental GT เนี่ยเรียกได้ว่าทรงเดียวกันเลยนะครับ ตัวโคมไฟที่เป็น Diamond Headlight ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เห็นได้ชัดมากๆกันชนหน้า ตรงนี้ครับส่วนกันชนหน้ากระจังหน้าตรงนี้เรียกได้ว่าถ้าถ่ายรูปเพียงแค่ส่วนเนี่ยจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็น Bentley Bentayga หรือว่า Continental GT ตัวโลโก้ที่อยู่บนฝากระโปรงตรงนี้นะครับทุกอย่างเรียกได้ว่าลงตัวแล้วก็ถอด DNA จาก Continental GT มาได้เยอะมากๆจริง ๆ ที่เห็นได้ชัดเจนมากก็คือส่วนที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับส่วนของไฟท้ายนะครับท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็น gen แรกเนี่ยมันจะเป็นไฟก้อนเป็นสี่เหลี่ยม แต่ตัว 2021 เนี่ยได้มีการเปลี่ยนไฟท้ายถอดแบบมาจาก Continental GT เป๊ะๆเลยนะครับเหมือนมากๆ อย่างที่บอกถ้าเราถ่ายรูปแค่มุมเนี้ยจะดูไม่รู้เลยนะครับว่านี่คือ Bentayga ตัวใหม่กันชนท้ายทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะถอดหรือยกมาจาก Continental GT กันเลยนะครับส่วนตัวภายในห้องโดยสารเนี่ยเรียกว่ายังมีความเป็น Bentley Bentayga อยู่เหมือนเดิม ยังจะคล้ายๆกับ gen แรกมีการปรับปรุงตำแหน่งของปุ่มต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้ก็ภายในวีเนียร์ต่างๆ ก็เลือกเป็น High Gloss Trim เรียกได้ว่าหรูหรามากๆ ชิ้นส่วนพวกนี้มีโอกาสเป็นรอยทุกตัวนะครับ ซึ่งทางชายคลับเองเราเนี่ยก็จะติดฟิล์มใสกันรอยให้ที่ตัดด้วย pattern มา เพื่อป้องกันวีเนียร์ high gloss พวกนี้จากรอยขนแมวจากรอยผ้าต่างๆ ติดให้ครบทุกจุดเรียกได้ว่าคันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทยที่ได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเต็มคันทั้งภายนอกภายในจริง ๆ เลยนะครับ Bentley Bentayga Hybrid 2021 คันนี้ก็มากับสี Onyx Black ซึ่งเป็นสีที่เรียกได้ว่าสวยมี metallic ข้างในแล้วก็ดูคมนะครับ ดูหรูหราไปในตัว ข้อดีของรถสีดำก็คือว่าไม่ว่าคุณจะขับไปที่ไหน คุณล้างใหม่ๆ เคลือบสีเงาๆ รถมันจะดูสวย ดูฉ่ำวาวมากๆ เรียกได้ว่ามันดูสปอร์ตดูดุดันครบเลย ยิ่งคันนี้เจ้าของเองก็config เรื่องของ High Gloss Trim อย่างเงี้ยทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นขอบไฟ กระจังหน้าคิ้วขอบกระจก เลือกเป็น High Gloss Trim ทั้งหมด ซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามและลงตัวสปอร์ตดุดันสุดๆ แต่ข้อเสียก็มีนะครับสำหรับรถสีดำนะครับ เนื่องจากว่ารถสีเนี่ยมีโอกาสเป็นรอยขนแมวได้ง่ายมากๆนะครับแค่เราไปล้างรถใน car care บางครั้งเนี่ยไปเจอฟองน้ำไม่สะอาด พนักงานล้างไม่ดีผ้าเช็ดแรงก็เป็นรอยขนแมว แล้วเวลาวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยเวลาโดนสะเก็ดหินก็จะเป็นเม็ดขาวๆ ซึ่งทำให้เราเห็นได้ค่อนข้างชัดมาก Bentley Bentayga Hybrid 2021 คันนี้เลยเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro กับทางชายขับเต็มคัน เรียกได้ว่าครบทุกจุดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในห้องโดยสารนะครับชิ้นส่วนที่เป็น High Gloss Film ต่างๆ ตรงเนี้ยตรงไหนที่สามารถตัดฟิล์มได้สร้าง pattern ขึ้นมาได้ เราสามารถติดตั้งฟิล์มใสกันรอยได้หมดครบทุกจุดจริงๆ